คนที่ สาม ไอ ยู เอสโคบา เด็กสาวอายุ สิบหก ปี นามสกุลคุ้นๆแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเป็นญาติกับใคร นั่นก็คือพาโบเอสโกบานั่นเองครับ โดยสองคนนี้เขาเป็นพ่อลูกกันนะ ถึงพาโบเขาจะทั่วถึงจริงแต่พวกเองก็อย่าไปมองโบเขาเกินไปแล้วกันนะ
จับหำพี่หน่อยจับหำพี่หน่อย จับหำพี่หน่อยจับหำพี่หน่อย
ต้องยอมรับนะครับว่าเฮียพาโบเนี่ยแก top form ในหลายด้านเลย พอมีลูกก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นานๆจะเจอครั้ง บางทีเจอก็ไม่ค่อยจะสนใจ สองพี่น้องเอสโคบาก็เลยเรียกร้องความสนใจด้วยการเผารถพ่อซะเลย แต่มันไม่ได้โดนเผาไปคันเดียว คันอื่นก็โดนลามไปด้วยเดสิ สุดท้ายก็โดนแม่ฮาเดสสวดไปตามระเบียบ ส่วนคุณพ่อก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีอะปล่อยปล่อยเบลอเบลอ
รถผมระเบิดอ่ะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ทำไมรถผมระเบิดอ่ะ
แล้วเราเผาไปแล้วคุณน้าใช้อะไร
โดย โอ ซี ของเธอก็คือคุณปาง Baby Yellow Bear โดยเธอจะ stream อยู่ที่ Twitch Baby Yellow Bear นะครับ และยังมีช่องทางอื่นๆ ก็ติดตามเธอได้อีกในการ์ดที่ขึ้นอยู่บนจอ แหม ใช้เอฟเฟกต์หน้าเด็กได้เข้ากับบทบาทจริงๆเลยนะครับเนี่ย
แช่ถูกปากเป็นชื่ออะไร
อุ้ยสะดุ้งที